สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มีหกล้อดำยางเก้าร้อยเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ได้แล้วดึงล่องล่องดึงขึ้นสองอันเลยบ้างนะเงือกดำได้ปะ ดึงขึ้นพร้อมกันเลย แน่นปะปล่อยขาดกันมั้ย บ่ปล่อยเกียร์ว่างกันมั้ง เป็นเครื่อง อีซูซุ หกสูบนะครับ น้ำมันไฮโดรลิกบ่หลายว่าคือขึ้นซ่าเลย เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันก่อนครับ คันนี้ต้องบอกก่อนนะครับโนเล่มนะครับเอกสารทะเบียนคู่มือไม่มีนะครับ ราคาเบาๆครับผม ขับได้วิ่งได้ใช้งานได้นะเป็นระบบเบรกทิฟฟี่นะครับ พวงมาลัย power ปะอ่าพวงมาลัย power ครับ โอ้โหหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ เป็นเฟืองท้ายของฮิโน่นะครับของฮิโน่ แซด เอ็ม รถคันล้อแปดตัวนะครับ สภาพยางหลังด้านขวาไม่สวยนะครับ ดำก็น่าจะไม่เกินหกคิวนะครับดำอยู่ประมาณนี้ สภาพยางหลังด้านซ้ายก็ไม่สวยนะครับ แต่คัสซีโอเคนะครับคัสซีสวยนะดูรูปร่างแล้วคัสซีสวยเลย เอ๊ะแบตอีกลูกหนึ่งคือน้อยใช่ เป็นเกียร์อีซูล็อกกี้ห้าเกียร์เดินหน้านะครับ เสื้ออะไร ห้าเกียร์เดินหน้าคัสซีใหญ่ด้วยครับน่าจะเป็นรถประกอบขึ้นมา ใช้แต่ว่าเอกสารทะเบียนคู่มือถึงไม่มี คือยางทั้งหกเส้นนี่คือไม่สวยแล้วครับผมว่า <laughs> แต่ภาพพอๆกันเลย แต่ว่าหัวเก๋งนะดูดูดูดีนะครับหัวเก๋งดูดีเป็นหัวเก๋งของล็อกกี้ครับ ดำดำหัวได้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวลงลงดำเลยก็ได้ ลงดำเลย ยกหัวได้ไหม โอ้อ่าลงลงดำเลย ลงอะไรนะ เดี๋ยวดูภายในหัวเก๋งก่อน เป็นหัวนอกนะครับโชว์ขาด้านซ้ายนะครับเป็นหัวล็อกกี้หัวนอก หัวดูดีอยู่นะครับผมไม่ผุไม่พัง บุเบรกคือฟรี ยกหัวได้ป่ะ เออ ยกขึ้นเลย เครื่องปั๊มลมนะครับ ครับไปนะ เครื่องก็ถือว่าโอเคนะครับ เครื่องดีครับผม คิดเลย เป็นเครื่องอีซูหก บี ดี หนึ่งนะครับอีซูร้อยหกสิบห้าแรงเรามีคอมแอร์พ่อแอร์เปิดได้ป่าวะ เอ๊ะมีคอมแอร์ด้วยนะ อีซูซูหกสูบหก บี ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้านะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดกำลังหารถดำราคาเบาๆไม่เกี่ยวกับเอกสารทะเบียนคู่มือนะครับผมก็รบกวนโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมหรือว่า add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ดำก็อยู่ประมาณห้าคิวหกคิวครับประมาณนี้ แต่ว่าวางมายิงหลังนะครับ เฟืองท้ายก็เป็นของฮิโน่ แซด เอ็ม อ้าว ไม่ใช่ครับเป็นของอีซูโทษทีครับผมเฟืองท้ายนี่เป็นของอีซูซูสองร้อยนะครับอีซูสองร้อย เออ เออ ผมไม่ได้ดูลูกเฟืองท้ายเมื่อกี้ผมก็ดูแต่เพลาข้างมันเหมือนของฮิโน่มากเลย แต่พอมาดูลูกเฟืองท้ายแล้วเป็นของอีซูซูนะครับ เกียร์กลาง slow ไม่มีครับ แต่ว่าคัสซีใหญ่ คัสซีใหญ่ เรื่องราคาผมขอเน้นโทรนะครับเรื่องราคาขอเน้นโทร แต่ว่าถ้าซื้อไปออกจากทางร้านเราเรามีเอกสารซื้อขายเราทำเอกสารซื้อขายให้นะครับถ้าลูกค้าต้องการ จะทำเอกสารซื้อขายให้ อ่ะเอาหัวลงเลย กันชนหน้าน่าจะมีนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าสีบุญเรืองกับสอนอากไปซื้อเมื่อวานน่าจะถอด น่าจะถอดออกหรือเปล่าครับถอดออกแล้วก็ลากมาหรือเปล่า เพราะว่าถ้ารถไม่มีทะเบียนเราก็เพื่อความปลอดภัยเนาะแล้วก็ลากเข็นมา แต่ว่าถ้าหัวสภาพนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ระบบฟืนไฟเป็นยังไง เราจะให้ทีมงานลองขับเดินหน้าถอยหลังดูนะครับ มีมีหมองเปิดแอร์ป่ะมีแอร์ป่ะ
มีลมอยู่
มีลมยืนป่ะ
มันจะเย็น
เอา
เย็นครับผมแอร์เย็น
เอาแอร์แอร์มีอยู่ตัวนี้
แอร์เย็นครับ
<laughs> เอาแอร์เย็นด้วย
เย็นเลยครับ
เห็นป่ะ เออแอร์เย็นนะ
แอร์เย็นครับเย็นเลยแล้ว
เออ
ไปเพิ่งก็กระจกขึ้น
เอาปิดปิดกระจกฟังนั้นไว้นะได้ปะ แอร์เย็นครับผม แอร์เย็นเลย อันนั้นคือว่ามีลมออก ออกเกินปะโอเคลองให้ทีมงานขับดู อ่าถอยหลังไปเลย อืม อืมขับได้วิ่งได้นะครับ อ๋อโอเคเบรกชึกเลยเพราะว่าเป็นระบบเบรกทิฟฟี่นะเป็นไหมเนี่ย ถ้อยเสียหม้อก๋วยเตี๋ยว ครับผมก็ ขับเข้าไปจอดได้เลย ขับเข้าขับเข้าไปจอดมองหัน อ่า ก็สรุปอีกทีนะครับผมรถ คันนี้ไม่มีเอกสารทะเบียนคู่มือนะครับช่วงล่างเป็นของ Isuzu นะครับแล้วก็หัวเป็นของหัวล็อกกี้เครื่องเป็นเครื่อง หก บี ดี ปั๊มลม นะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าแล้วก็เกียร์เกียร์ล็อกห้าเกียร์นะครับลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถราคาเบาๆไม่เกี่ยวกับเอกสารคู่มือนะครับผมไม่ซีเรียสเรื่องเอกสารคู่มือก็รบกวนเข้ามารบกวนโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่า add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม เรื่องราคาผมขอเน้นโทรก็แล้วกันเนาะเรื่องราคา ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ